วันที่ห้าวันอังคารที่เจ็ดธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาในวิชาภาษาไทย จึงจะเรียน ทางพอเรียนเรียน
เขียน
เขียน
จัดกลุ่มคำ
จะจึงตำ ที่ ปะ
วิสัญชนี
วิตันตันที่ ตาม ปะตี
ประเภท
ปะบี ที่ ตำนด ตัด
ผัก
ผัก
คะน้า
ตัดตา
มะกรูด
ปะกู
กะเพรา
ตะเพา
มะเขือ
ปะเกีย
ตะไคร้
ตะไทย
ตะไคร้
ตะไทย
ตะไคร้
ตะไทย
สะระแหน่
ตะตะเต
กระถิน
ตะกิน ต้นไม้
ผลไม้
ต้นไม้
ผลไม้
บนตะไม้
มะไฟ
ปะ ใจ
มะไฟ
ปะใจ
ไฟ
ไป
มะไฟ
บะไป
มะพร้าว
บะเผา
ละกำ
นะตำ
มะม่วง
บะตัว
มะกอก
บะต่อ
มะขาม
บะ ตาม ต่อใน
ของใช้
กอไหน
ระฆัง
นะ ทัน
กระทะ
ตะ ตะ
กระทะ
ตะ ทะ
ตะเกียบ
ตะ เตียบ
กระบุง
ตะ มือ
กระบุง
ตะ มือ
กะละมัง
ตะ ละมัน
กระถาง
ตะ ตาม
ตะกร้า
ตะ ตา อาปิห้า